กลับมาสู่เล่มที่สามค่ะ หัวข้อการเตรียมอาหารและเครื่องดื่มกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเนื้อวัวไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาปิดเนื้อหมูและเนื้อไก่กันค่ะ อยู่ในหัวข้อที่หนึ่งตรงนี้นี่เองเนาะ เอ่อ อยู่ในหน้าที่สองและสามนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย นี่แน่นะคะ โดดไปหนึ่งวันนะคะ ไปทำงาน <laughs> แล้วก็ กลับมานะคะ ต่อด้วยหน้าที่สองและหน้าที่สาม เรายังไปไม่ถึงไหนกันเลยค่ะเพื่อนๆ มาแต่ก็ สู้ๆนะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่จะไปสอบ มา ในหัวข้อที่สองตรงนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ พูดถึงลักษณะพิเศษหรือว่าลักษณะเด่น ในชิ้นส่วนของเนื้อหมูนะคะ และอาหารที่เหมาะสมหลักๆนะคะ ในที่นี้ก็คือเหมาะสมที่จะนำไปทำนั่นเอง อันนี้ก็คือ รูปภาพนะคะ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆจินตนาการได้ง่ายขึ้น โอเค เราลงไปดูกัน ตรงนี้ก็คือตำแหน่งของมันเนาะ แล้วด้านนี้ก็คือชื่อของเขานั่นเอง ฝั่งนี้ก็เป็นลักษณะเด่นนะคะ และกรอบสุดท้ายตรงนี้ก็คือ อ่า เป็นอาหารที่เหมาะสมที่จะเอาไปทำหลักๆนั่นเอง อืม มาต่อกันเลยนะคะ ข้อแรกเนี่ยก็คือคาตะ ชิ้นส่วนตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ตั้งแต่สันคอนะคะ ยาวมาจนถึงที่นี่เลย ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก็มีเนื้อที่แข็งหยาบนะคะ อืม อ่า เพราะว่า ส่วนของไขมันเนี่ยมีน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปหั่นเป็นก้อนๆนะคะ แล้วเอาไปเคี่ยวเนี่ยก็จะได้รสชาติที่ดีออกมานะ เมนูที่เหมาะสมเอาไปทำหลักๆเนี่ยก็คือเป็นชิจูค่ะ ชิจูก็คือสตูนั่นเอง อืม แล้วก็เป็น pork beans เนาะ อืม ต่อไปนะคะ คาตาโรสึ ตรงนี้นะคะ คาตาโรสึ อืม คาตะแปลตรงตัวว่าบ่าหรือว่าไหล่นั่นเองนะคะ อืม อันนี้ก็เป็นโรสของไหล่ <laughs> ภาษาไทยอาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ แต่เอาเป็นว่า อ๋อ อันนี้แหละ คาตาโรส โอเค มา ไปดูกันเลยนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยก็จะมี ความแข็งหยาบนิดหน่อยนะคะ อืม และมีรสชาติที่เข้มข้น มีความจำเป็นที่จะต้องหั่นเจ้าตัวกล้ามเนื้อตรงนั้นเนาะ แล้วก็เอาไปปรุงค่ะ เมนูหลักก็คือเป็นพวกคาเร คาเรก็เป็นแกงกะหรี่นั่นเอง ต่อไป ยากิบุตะนะคะ อืม แล้วก็โชกายากิค่ะ โชกะ อันนี้มีความหมายว่าขิงนะคะ อืม ก็คือเอาไปผัดขิงนั่นเอง อืม ต่อไป โรส ตรงนี้นั่นเองนะคะ ตั้งแต่สันนอกนะคะ ตรงนี้ สันนอกเนาะ ยาวมาจนถึงตรงนี้เลย อันนี้ก็คือเนื้อโรสนะคะ โอเค มา เนื้อของมันก็มีความละเอียดค่ะ ไขมันก็อยู่ในระดับที่กำลังดี กำลังเหมาะสมเนาะ อืม เป็นแบบส่วนที่ the best <laughs> the best นะคะเพื่อนๆ โอเค แล้วก็เรียงมาจากฮิเระเลย ตรงนี้นั่นเอง เรียงมา เรียงกันมานะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือฮิเระนั่นเอง เจ้าตัวฮิเระเนี่ยก็มีเนื้อที่มีความละเอียด แล้วก็เป็นจุดที่ตำแหน่งที่มีความนุ่มนะคะไขมันน้อย แล้วก็อุดมไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง ค่ะ เหมาะสมที่สุดกับอาหารที่ใช้น้ำมันนั่นเอง นะคะ อันนี้ก็คือทงคัตสึเมนูที่ เหมาะสมกับมันเนาะ แล้วก็โซเต้เป็นต้น อืม อืมโซเต้เนี่ยมันก็คือเทคนิคการปรุงอาหารชนิดหนึ่งนะเพื่อนๆที่แบบใช้น้ำมันน้อย แล้วก็ใช้ความร้อนสูงนะคะอืม เอาไปนาบในกระทะด้วยระยะเวลาที่มันแบบไม่นานนั่นเอง แต่ว่าข้อสอบมันไม่ออกลึกขนาดนั้นหรอก เราไม่ต้องแบบไปสนใจมันมากนะ เอาเป็นว่าอ๋อ อันนี้คืออันนี้นั่นแหละ อะไรประมาณนี้ ให้จินตนาการออกแล้วก็ผ่านได้แล้วค่ะเพื่อนๆ มา ต่อไปโซโตโมโมะนะคะ โซโตะแปลว่าข้างนอก โมโมะแปลว่าอะไรนะ ครั้งที่แล้วเราเจอกันแล้วอะแปลว่าอะไรนะ อะไรนะ <laughs> ต้นขานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือต้นขาด้านนอกนะคะ อันนี้โมโมะ อันนี้ก็ต้นขาของมัน มาไปดูกันเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อแดงนะคะ รสชาติก็บางเบา ในที่นี้คือไม่ได้ให้รสชาติที่เข้มข้นออกมานั่นเองนะคะ สามารถใช้ได้กับเมนูอาหารหลากหลายนะ เหมือนกันกับ โมโมะนั่นเอง โมโมะนี่ก็คือส่วนของต้นขาเหมือนกันค่ะ แต่เป็นด้านล่างของมัน เมนูก็คือซอเต้นะคะ ยากินิกุ แล้วก็ โบงลิซึฮัม นะคะ ในเมนูไหนที่แบบอุ๊ยชื่อแปลก อยากรู้เพิ่มเติมนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆ search เลย แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆแบบโอ้จินตนาการได้ออก ว่าอืมเมนูหน้าตามันประมาณนี้แหละเนาะนะคะ ต่อไปก็คือโมโมะนะคะอืมไขมันน้อย เนื้อมีความละเอียดอืม ก็คือเป็นส่วนที่ ต่อมาจากฮิเระนั่นเองค่ะ มีวิตามิน บี หนึ่ง อยู่เยอะนะคะตรงนี้อืม เมนูก็เหมือนกันกับด้านบนเลยนะคะ ตรงนี้เหมาะที่จะนำไปทำอืม เมนูนี้นี้นี้นั่นเอง โอเค ต่อไปสุดท้ายนะคะ บาระ บาระก็คือเจ้าตัวท้องตรงนี้นั่นเอง บริเวณนี้นี่ก็คือจุดที่เราชื่นชอบนะคะ นั่นก็คือสามชั้นนะคะ ตรงตรงนี้เนาะ <laughs> เราอาจจะเรียกว่าเราไม่ได้ อาจจะมีแค่แขกเท่านั้น เรามาดูกันเลยนะคะ เลิกเม้าท์มอย มานะคะ เนื้อแดงแล้วก็ไขมันเนี่ยแยกกันเป็นชั้นๆนะคะ ในส่วนที่ติดกับกระดูกนะคะ เขาก็จะเรียกว่า spare rib นั่นเอง หรือถ้าเกิดว่าจะแปลเป็นไทยนั่นก็คือซี่โครงหมูนะคะเพื่อนๆ อืม มา อ่า ก็คือคาเรทอมโปโรนะคะ อันนี้ก็คือมาเมนูนี้เป็นเมนูอาหารจีนค่ะ ใช้หมูสามชั้นเนาะเอาไปทอด แล้วก็ทำการตุ๋นอีกครั้งหนึ่งนะคะนี้ อร่อยจัดนะคะ ต่อไปนะคะ เมนูเคี่ยวนั่นเอง เย่จบกันไปแล้วอย่างรวดเร็วนะคะ กับเนื้อหมูเนาะ ต่อกันที่เนื้อไก่เลยนะคะ หน้าสามเตดึงนะคะ เนื้อไก่นี้ก็ง่ายเข้าไปอีกนะคะ เพราะมีแค่สี่ชิ้นส่วนเท่านั้น มีซาซามิ มุเนะ เทบะ โมโมะนะคะ อืม เขาก็จะพูดถึงเหมือนเมื่อกี้นี้เลย ลักษณะเด่นของแต่ละชิ้นส่วนของมันเนาะ แล้วก็อาหารที่เหมาะสมจะนำไปทำนั่นเอง อืม โมโมะนะคะ ตรงนี้นะคะ เจ้าตัวต้นขาของมันเนี่ย ก็ในเนื้อมีไขมันอยู่นะคะ อืม และเจ้าเนื้อส่วนนั้นเนี่ยมันมีความรัดกันเป็นอย่างดีนะ ก็เลยมีรสชาติที่เข้มข้นนะคะ อืม ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกันกับเนื้ออกแล้วนะคะ ก็จะแข็งนิดหน่อย เอาไปทำเทริยากินะคะ จิกินคัตสึนะคะ จิกินอันนี้ก็มาจากคำว่า chicken นั่นเอง ไก่นะคะต่อไปก็คือเมนูคาราเกะนะคะ เป็นแบบพวกทอดๆนะคะ อาเกะอันนี้มาจากคำว่าอาเกมัสค่ะ ที่แปลว่าทอดนั่นเองไปต่อที่มุเนะกันเลย มุเนะก็คืออกไก่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวอกไก่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่สองชิ้นนะ มุเนะกับซาซามินะคะ ซาซามิก็คืออกไก่เหมือนกันค่ะ แต่เป็นชิ้นส่วนที่แบบดีที่สุดของมันนั่นเอง มาต่อกันที่มูเนะกันเลย ตรงนี้เนี่ยก็จะมีความนุ่มนะคะรสชาติก็จะเป็นแบบบางเบานะคะ แล้วก็มีโปรตีนอยู่นั่นเองนะคะ เป็นส่วนที่มีไขมันน้อยค่ะเมนูที่เขาจะเอาไปทำก็คือพวกต้มน้ำนะคะ ลวกนึ่งด้วยน้ำเนาะ ต่อไปก็คือเป็นแบบพวกไก่นึ่งแบบนี้เป็นต้น อือฮึ โอเค ต้มนะคะ ตรงนี้ ต้มน้ำ สำหรับแขกอะเนาะ อกไก่ไม่ใช่ไม่ใช่ความนิ่มนะคะเพื่อนๆ <laughs> เออมันก็แล้วแต่คนกันไปเนาะแต่ในหนังสือเล่มนี้เนาะ อกไก่นิ่มนะคะเพื่อนๆโอเคไป ซาซามิ ซาซามิตรงนี้ก็คืออกไก่เหมือนกันค่ะแต่เป็นชิ้นส่วนที่ดีที่สุดของอกไก่นั่นเองเนื่องจากอะไรไปดูกันเลยลักษณะเด่นของมันก็คือมีไขมันน้อยที่สุดนะคะ รสชาติเนี่ยก็จะเป็นแบบบางเบานะคะมีโปรตีนอยู่ในนั้นเนาะ เมนูหลักๆก็คือตรงนี้นั่นเอง ฟริตา จาวามุชินะคะอืมอืมอืมโอเคต่อไปสุดท้ายแล้วเทบะตรงนี้ก็คือปีกไก่นั่นเองนะคะในส่วนของปีกไก่เนี่ยจะมีแบบ คอลลาเจนอยู่เยอะนะคะก็คืออุดมไปด้วยคอลลาเจนนั่นเองนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะเราเลิกกินอกไก่แล้วค่ะเพื่อนๆเราไปเติมคอลลาเจนกันด้วยปีกไก่กันนะคะ <laughs> อาจจะไม่ใช่เรื่องดีนะคะเรื่องนี้เราอาจจะจบกันที่โรคเกาต์ โอเคเลิกพอ <laughs> ไม่เม้าท์มอยแล้วค่ะ เมนู หลักๆที่เอาไปใช้ก็คือคาราเกะแล้วก็ พวกเมนูเคี่ยวนะคะแล้วสุดท้ายก็คือยากิโตริ ก็คือไก่ย่างนั่นเอง เย่จบกันไปแล้วนะคะสองและสามสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตั้งใจ สู้กับข้อสอบอยู่นั้นหรือว่าสู้กับ สมาธิที่ <laughs> ไม่ยาวนานนักของตัวเองก็แขกเป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับวันนี้แขกไปแล้วนะแล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ